สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีลดค่าไฟนะครับ ด้วยอินเวอร์เตอร์ขนาด สาม กิโลวัตต์ ร่วมกับไฟของการไฟฟ้านะครับ บางท่านนะครับเอาไปใช้กับปั๊มน้ำ ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับ เอาไปใช้กับน้ำพุ เอาไปใช้กับน้ำตกนะครับ ที่จะต้องเปิดทั้งวันตลอดเวลาในช่วงกลางวัน ถ้าไม่ต้องการที่จะเสียค่าไฟจำนวนมากนะครับ ท่านก็เอาระบบโซลาร์เซลล์ไปประยุกต์ใช้งานได้ เรามาติดตามรับชมวิธีการทำในคลิปนี้กันครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ท่านจะต้องเซต ไปที่เมนูหนึ่งนะครับ ตั้งเป็น ยู ที ไอ นะครับ เมนูแปดนะครับ ให้ตั้งเป็น no battery นะครับ ก็คือ เอ็น โอ บี เซตแค่นี้นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากเลย แล้วท่านก็ ปล่อยไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็เอาไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาในระบบ ก็สามารถที่จะต่อปั๊มน้ำไปใช้งานได้ทันที จาก nameplate ปั๊มน้ำนะครับ มีขนาด หนึ่ง แรงม้านะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ตอนนี้ปั๊มก็ทำงานแล้วนะครับ ไฟที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์ร่วมกับไฟของการไฟฟ้านะครับ ครับ จากคลิปที่เพื่อนสมาชิกได้รับชมนะครับ ก็จะเห็นว่าการติดตั้งไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ท่านใช้แผงโซลาร์เซลล์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ขึ้นไปนะครับจำนวน สี่ถึงหก แผง ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ท่านไปต่อใช้งานนะครับ ว่ากินกำลังมากหรือน้อย แค่นี้ก็สามารถที่จะลดค่าไฟของท่านได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ